ครับผมสวัสดีครับ
อ๋อนี่อัดเหรอครับ
ครับ อันนี้ครับเราจะถ่ายทำหนึ่งจาง ON TV เทปแรกนะครับ
โอ้โห
ผมจะบรรยายถึงความทุกข์ความเศร้าความโศกที่ผมมี
เฮ้ย
หลังจากอกหักมา7 วัน
มาดูพี่มึงบ้าแล้วเนี่ย
นะครับผม ตอนนี้
อันนี้ไปแข่งกับเนวัดดาวอะครับ
ไม่ครับผม ผมไม่ได้แข่งครับ
อ๋อครับ
ผมไม่ได้ <laughs> ไม่พวกเนวดงวดดาวครับผมหนึ่งพิชโชครับผม
อ๋อ โอเคครับ
ถ้าใครจะมาเจ๋งกับผมนะครับ ผมบอกไว้เลยว่า คุณแน่มาจากไหน
นี่
ผมหนึ่งฟิชโชครับผม รู้จักอ่ะหนึ่งฟิชโชอ่ะ
และไอ้ตีครับไอ้ตี
ตีไหนผมไม่รู้จักครับผม
ไอ้ตีหัวหน้าแก๊งไงครับ
โอ
หัวหน้าแก๊งโอรสรู้จักไหมครับ
้ คิตตีนะครับพวกนี้มันคิตตีนะครับพูดจริงมันคิตตีนะครับผม
อ๋อครับ โอเคครับ
หนึ่งฟิชโชครับ รู้จักคนนี้ครับ
ก่อนคุณจะคุยอะไร คุณเกรงใจเจ้าของร้านมั่ง
โจ๊กบางประหันครับ
เอาโจ๊กบางปะหันครับหันไป
โจ๊กบางประหัน
รูด
หันหลังหันหลังครับ
อย่า
อันนั้นโจบ้าครับ โอ้โห
ทำไมบ้าไอ้โจหืด
ครับผมเทปแรกเราก็จะมาแนะนำรายการอาหารนะครับ นี่เป็นเมนูเด็ดครับ ผัด
เด็ดโอ้ครับ
อะไรครับเนี่ย
อ่า ผัดปลาดุกลุยท้องสวนครับ
ผัดปลาดุกลุยท้องสวนครับ
ครับ
ถ้าไม่ใช่ท้องนี่ เป็นตัวผู้ครับ นี่ท้องเป็นตัวเมียครับปลาดุกท้องสวน
ครับ
ตัวเมีย เราต้องใช้ปลาดุกตัวเมียผัดเท่านั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผม ผมจะมาแนะนำนะครับ เราต้องมีปลาดุกก่อนนะครับนี่เราเดี๋ยวตักมาก่อนนะครับในการชิมอาหารไปใช่แล้วครับ
ครับ
มีปลาดุกเป้งๆนะครับผม
อร่อยไหมครับ
ยังครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวเราชิมน้ำก่อนครับ ชิมน้ำก่อน น้ำมันจะเค็มแปร่มแปร่มนิดนึงเราก็ต้องกินกับแม่โขงนะครับ
โอ้
เราต้องเอาแม่โขงมาตัดคาวนะครับผม
แสงโสมครับแสงโสม
โอ้แสงโสมโอ้ยผมเมาแล้วล่ะแสงโสมนะครับผม
ครับ
เขาจิบไปแต่ผมจิบแม่โขงไอ้แสงโสมนะครับ เราจะมาชิมเนื้อปลากันเลยนะครับท่านผู้ชม
ชิมน้ำปลาครับขอน้ำปลาถ้วยหนึ่งครับ
เนื้อปลาครับผมเนื้อปลา เดี๋ยวผมชอบกระชายครับ ทำให้เลือดสูบ เลือดสูบฉีดดีครับผม
ครับ
กินแล้ว เมียตีหัวแตกเลือดไหลเยอะนะครับ กระชาย
เวลาเสร็จแล้วมันจะไม่ขัดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับผมคุณผู้ชมดูดีนะครับผม
ครับโอ้โห
หน้าผม เนื้อปลามันนุ่มครับผม
อื้อหือ
ไม่มีก้างเลยครับผมไม่เอาก้างเลยด้วยผมเอาก้างออกแล้ว เราต้องกินคำที่สองครับคำแรกไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ นะครับ
มันต้องอีกชิ้นไหมครับ
<coughs> เรื่องเดียวพอแล้วครับผม
พอดีหมดครับ
อืม
เนื้อปลาครับผู้ชม มันนุ่ม มันไม่กลิ่นคาวเลยครับ
รูดอะไรครับรูดอะไรออกมาครับ
มีก้างครับผมมีก้างเล็กน้อย เนื้อปลาไม่มีกลิ่นคาวเลยครับผม
<laughs> โอเคครับ
มัน
ไอ้นี่ไม่ใช่เชฟกระทะเหล็กแล้วไอ้นี่เชฟ
กรุบกรุบครับผม
โอเคครับ
ที่กรุบกรุบเนื้อปลาครับเป็นก้างครับเมื่อกี้เป็นก้าง
<laughs>
แต่กลิ่นหอมของเครื่องเทศ กลิ่นหอมของเม็ดพริกไทย กลิ่นหอมของกระชาย มันดับกลิ่นคาวปลาครับผม
ครับ
นี่แหละครับท่านที่เป็นน้ำคาวปลานะครับมีน้ำคาวปลาคุณต้องกินเยอะๆจะได้ดับน้ำคาวปลานะครับ
โอ้ยนี่ไปแข่งกับหมอเสงเลยอะครับ
ครับผมผมจะแข่งกับหมอเสียงแล้ว
<laughs> สุดยอดครับคุณหนึ่ง
จิบกับเหล้า แสงโสม
อ่ะจบ จบจบนะครับแดกเหล้าครับแดกเหล้าโอเคครับโอเคครับ
อ๋อครับจบเทปนี้ครับ ครับแจกเหล้าเลยครับผม